สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับช่วงนี้ยังไม่มีการอบรมจปทุกระดับนะครับจป หัวหน้างานจปเทคนิคจปเทคนิคขั้นสูงจปวิชาชีพนะครับรวมถึงหลักสูตรคปอหลักสูตรหัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยหรือว่าผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยนะครับก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนสามารถที่จะเปิดอบรมได้นะครับบางครั้งบางทีเราไปเห็น โฆษณาประชาสัมพันธ์ของหน่วยฝึกอบรมต่างๆนะครับก็เขาก็สามารถที่จะประชาสัมพันธ์ได้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดอบรมได้เนาะนะครับเขาอาจจะประชาสัมพันธ์ ว่าเป็นเดือนกุมภาหรือว่าเดือนมีนาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ถามว่าอบรมได้ช่วงนี้ไหมยังอบรมไม่ได้นะครับ ที่ทางหน่วยฝึกอบรมต่างๆเขาออกมาประชาสัมพันธ์นะครับว่าสามารถอบรมได้ก็คือเขาอาจจะรู้ล่วงหน้านะเพราะว่าหน่วยฝึกเนี่ยเขาจะติดตามกฎหมายอยู่ตลอดนะครับเขาจะติดตามเรื่องของ กฎหมายที่ว่าด้วยหลักสูตรนะครับประกาศหลักสูตรต่างๆนะครับของกองความปลอดภัยแรงงานนะครับว่า ประกาศที่เป็นหลักสูตรการอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเนี่ยหน่วยงานความปลอดภัยหรือว่าบุคลากรคณะบุคคลด้านความปลอดภัยเนี่ยนะจะออกช่วงไหนอะไรยังไงนะครับหน่วยงานการฝึกอบรมเหล่านี้นะครับเขาจะไปติดตาม ความคืบหน้าอยู่ตลอดว่าตอนนี้ขั้นตอนของกฎหมายถึงไหนแล้วนะ จะสามารถคลอดกฎหมายที่เป็นประกาศหลักสูตรออกมาได้ช่วงไหนอะไรยังไงนะครับหน่วยงานต่างๆจึงออกมาประชาสัมพันธ์ บางที่ก็เปิดรับลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถไปอบรมได้ภายในเดือนกุมภามีนาหรือว่าเดือนไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่สามารถอบรมได้นะครับแต่สามารถประชาสัมพันธ์ที่จะรับสมัครหรือว่าลงทะเบียนอบรมไว้ก่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงนี้นะครับยังไม่มีการเปิดอบรมยังไม่สามารถนะครับเปิดอบรมหลักสูตรจป.ระดับต่างๆรวมถึงเรื่องของคณะบุคคลที่ดำเนินการด้านความปลอดภัยเนาะอย่างเช่นคปอ หัวหน้าหน่วยงานความปลอดภัยผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยนะครับยังอบรมไม่ได้เนาะช่วงนี้เนาะต้องรอกฎหมายประกาศออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนนะครับบังคับใช้ก่อนถึงจะสามารถที่จะอบรมได้สวัสดีครับ